สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cont.Fusion Channel ครับผม Super Saiyan God Son Goku Event Exclusive Color Edition นะครับ
คนรูปร่างแบบนี้ คนหน้าตาไม่ดี
มีมือสวัสดีฮะ
ธรรมดาคนนี้คง
แล้วก็มือหงิกมือปล่อยพลังอันนี้พื้นฐานนะ มีหน้ายิ้ม หน้าบึ้งตึง แยกเขี้ยวแล้วก็อ้าปาก
ไม่ว่าจะทำอย่างไรคงไม่มีใครต้องการหรอก น่าจะรักใคร ก็เจ็บกลับมาทุกที เหนื่อยใจกับเรื่องแบบนี้ โสดข้ามเดือนข้ามปี ถึงที่นิสัยก็ดีแต่ไม่มีใครสนใจ จะมีสักคนไหม ที่ยังไม่มีใคร
เงยหน้าฮะ
อยากร่วมแชร์จิตใจให้เราเคียงคู่กัน
ก้มหน้า ผมเป็นยางๆอ่ะ
เบื่อแล้วที่เฝ้าแต่
ผมมีความเป็นยางๆนะ ยกแขน
เมื่อไรมันจะเป็นจริง
งอศอก ต่อยหน้าถึงไหม ต่อยหน้าตัวเองได้อยู่ หมุน ไบเซป บัตเตอร์ฟลาย ก้มตัว เอนตัว เตะไปข้างหน้า เตะไปข้างหลัง ตัวนี้ไม่ติดตูดแฮะ งอเข่า ข้อเท้า ปลายเท้า โอเค แหกขา เท่านี้ เอี้ยวตัว น่าจะได้ประมาณเนี้ย อ๋อ สูตรอยู่ มาดูกันชัดๆ หน้ายิ้ม ยิงฟัน อ้าปาก มือสวัสดี มือหงิก2นิ้ว มือหงิก5นิ้ว ปล่อยพลังครับ เปลี่ยนหน้าเหมือนโงกุล Raised on Earth ไหมเนี่ย เหมือนกัน
คนรูปร่างแบบนี้
มันเป็นใสๆนี่หว่า
คนหน้าตาไม่ดีคนธรรมดาคนนี้คงมีแค่เพียงหัวใจ
ทดสอบการไหว้ครับของโงกุล
มันไม่พอใช่ไหม ไม่ว่า
ก็พอไหว้ได้นะ
การรอไม่ว่าจะรักใคร
มีความเป็นไทยอยู่ระดับหนึ่ง
กลับมาทุกที
สวัสดีครับ เข้าสู่ช่วงวัดความสูงครับผมโกคู Rise on Earth โกคูไคโอเคน super Saiyan ขั้น 2 super Saiyan ขั้น 3 Awakening super Saiyan ขั้น 4 บู broly beerus whis แบทแมน โจ๊กเกอร์ อุลตร้าแมนแซดอัลฟาเอจ รีคูม ฮอก โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้